ไม่ได้ โอ้โห เยอะมาก ครับ ไปด้วย ไปบวชเหรอนะ ไม่ไปไหน ไปไหนนะ ไปญี่ปุ่น ใช่ไหม สนุก แต่วุ่นจัดเลย จำได้เลยตอนที่ต่อแถวซื้อไอติมอ่ะ โอ้โห กว่าจะได้กินกันไอติมแบบต่อแถวกันอยู่นั่นแหละ แล้วพอต่อแถวกำลังจะดูวิวฟูจิ เดินออกมาขึ้นรถแล้ว ไม่มีเวลาได้ดูวิวกันเลย ไปกันเยอะเนี่ยนะ ตอนนั้นเราไปกันสามสิบสี่สิบคนเลย ครับ อะไรนะครับ เอาไมค์ไหมไม่ได้ยินเลย อยากไปเที่ยวเวียดนามไหม อยาก เอ้ย เคยไปนี่ ไปรับรางวัลไงตอนนั้นน่ะ อยากไปอยากไปแต่วันนั้นเหมือนแบบไปแป๊บเดียวเองแล้วก็กลับ ไม่ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย แฟนมีตเวียดนามเหรอ แฟนมีตเวียดนามยังไม่เคยมีเลย อยากไปอยากไปครับ จริงๆทุกแฟนมีตแหละผมอยากจัดหมดเลยนะ ถ้าเกิดมีโอกาสอ่ะ มันสนุกมันสนุก ครับ มาจากไหนอ่ะ คนไหนมาไกลสุดอะครับ แม่บอกว่ามีคนมาไกลแม่ที่ไหนอ่ะ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ ก็อีสานใช่ไหม ใกล้เหรอ ใกล้เหรอ ผมฟังไม่ผิดใช่ป่ะ ศรีสะเกษใช่ป่ะ อ๋อ เคย เคยไป เคยไป นครพนม ขิงเรื่องกิโลกันแล้วคันนี้ อะไรนะครับ มาจากหาดใหญ่ หาดใหญ่ฝนตกหนักไหม อย่าบอกว่าไอ้กระติบนั่นมาให้ผมนั่นน่ะ ใช่ไหม <laughs> ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ย่าได้ ไปให้ย่า ไปให้ย่า ใช่ผม ผมยังทำอันนี้ไม่เป็นเลย ไอ้อะไรวะ ไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซิปเข่าอ่ะ ซิป ซิปเข่า ซิปไม่ใช่นั่งนะ ซิปคือแบบสายข้าวอะไร ใช่ไหม สายข้าวใช่ปะ ทำไม่เป็น มันไม่เป็น ทำไม่เป็น ถ่ายรูปไหม ขอโทรศัพท์หน่อยฮะ โทรศัพท์ผม ที่ ที่ครบรอบอ่ะ ผมอะนึกว่าสามปี สามไหม ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าสาม เรนเจอร์สอง แต่รู้จักกันมาแล้วสาม อ๋อ โอเค